สวัสดีครับ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้พระราชทานแนวทางการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืนโดยอาศัย3สถาบันหลักของสังคมไทยที่เรียกว่าบวร ไปติดตามชมได้ในรายการฟ้าห่มดินวันนี้ครับ
เจริญพรนะ ก็นี่เป็นชุมชนหมู่บ้านสระตึก ตำบลทุ่งลูกนกอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมเขตใกล้เคียงอยู่3ตำบลคือตำบลกับใหญ่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีตำบลทุ่งลูกนกอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมแล้วก็ตำบลหมู่4สนามแย้จังหวัดกาญจนบุรีมันมีประวัติศาสตร์ก็คือสมัยรัชกาลที่4นั้นได้สร้างพระพลาไว้ปัจจุบันนี้อาชีพหลักของชุมชนหมู่บ้านสระตึกก็คือ1มีการเลี้ยงวัวนม2ปลูกข้าวโพดแอ้3ปลูกหญ้าเนเปียให้กับการเลี้ยงวัวนมบางบ้านเนี่ยวันหนึ่งได้นมข้าวกอดไม่กี่โลเดี๋ยวนี้สามารถเป็นร้อยร้อยโลหน่วยของวัดสระตึกนี้ปัจจุบันเราก็มีศูนย์สาธิตการปลูกเกษตรจำนวน28ไร่ให้ญาติโยมที่ว่าเนื้อที่ไม่มีนี่ให้ไปทำสวนเกษตรทางวัดนี้ ก็มีโรงเรียนศูนย์เด็กเล็ก2นะอนุบาล3มัธยม4ประถมคือ1มอบทุนการศึกษามอบอุปกรณ์การศึกษาแล้วก็มอบเครื่องกีฬาบ้านวัดโรงเรียนบวรเนี่ยอาตมาในตัวแทนชุมชนขอน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณล้นรัชกาลที่9นะที่มีความดำริ ส่งเสริมชุมชนในหมู่บ้าน3จังหวัดนี้ให้จากฐานะที่ว่าไม่มีอะไร มีเศรษฐกิจพอเพียงและมีความเจริญมีความประกอบสมาชีพนั้นก็ขอเจริญพร
โรงเรียนศาลาตึกวิทยา เป็นโรงเรียนดีมีคุณภาพของชุมชน ตามมาตรฐานสากล บนพื้นฐานของความเป็นไทย ภายใต้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมที่โรงเรียนนำสู่กระบวนการเรียนรู้ เป็นน้ำสมุนไพรเพื่อสุขภาพ แล้วก็ยาหม่องทำให้นักเรียนพึ่งพาตนเองได้ แล้วก็เป็นชุมชนที่เข้มแข็ง มาจากพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 9 และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10
การน้อมนำหลักการเรื่องบวร ครอบครัวหรือบ้าน สถานศึกษาหรือโรงเรียน ศาสนาหรือวัดตามแนวพระราชดำริมาใช้ในการพัฒนาและแก้ไขปัญหาในระดับชุมชน ย่อมสร้างความเข้มแข็งให้กับสังคมไทย วันนี้หมดเวลาของฟ้าห่มดินแล้วนะครับ ติดตามได้ใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย ปตท.สานพลังสู่ความยั่งยืน